หลังจากที่นางร้ายหน้าสวยไอซ์ อภิษฎานะครับผมเผยข่าวดีออกมาว่าถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงาน ก็ทำเอาหลายคนอยากจะรู้ว่าหนุ่มคนนั้นที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยเขาเป็นใคร และเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาว ล่าสุดครับผมไอซ์นะครับก็ยอมใจอ่อน เปิดเผยถึงเรื่องราวของเธอกับแฟนหนุ่ม ให้พวกเราได้ฟังกันผ่านทาง YouTube ของตัวเองครับ
จริงๆเขาขอตั้งแต่แบบตุลาปีที่แล้ว ขอทางไหนรู้ปะขอทางไลน์จริงเราเราส่งรูปมาทางไลน์แล้วเราก็แบบจะขอฉันทางไลน์เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ FaceTime คุยกันเพราะเราก็บอกนี่มัน new normal ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบหามาให้แล้วเขาก็แบบคงเก็บไว้ไม่ได้ เก็บไว้ไม่อยู่เขาก็เลยแบบส่งมาว่าแบบฉันฉันมีอันนี้มาให้เธออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบต้องมาตีความหมายว่า นี่คือขอแต่งงานเหรอหรือซื้อให้หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็มาเป็นรูปแล้วก็คุยคุยกัน จากตุลาแล้วก็มาถึงตอนเนี้ยก็มาเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> พอถึงเวลาจริงอ่ะ ก็ขอแบบในห้องเลยในห้องนอนแบบก็เดินมาแล้วก็ใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วพอใส่เสร็จแล้วบอกเดี๋ยว ไม่มี moment อะไรหน่อยเหรออ้าวเป็นชะนีอยู่ดีก็แบบเขาบอกเธอจะเอายังไง เออเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันให้ใหม่ก็ได้ แล้วก็บอกเออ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 ขึ้นไปแล้วก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ใหม่เดี๋ยวจัด moment ให้ด้วย แล้วสักพักนึงแบบไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอามาเนี่ยแหละเอามาเนี่ยแหละใส่แล้วตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเจอกันได้ยังไงมันก็มาจากแบบว่าเพื่อนจ้าคืออะไรเงี้ยคุณก้องก้องไฮฟ์นะคะคือดิฉันก็ไปทำผม แล้ววันนั้นพอทำเสร็จฉันก็แบบโพสถ่ายรูปไงถ่ายรูปกับกระจกแล้วก็แบบเหมือนโพสเซ็กซี่นิดนึง sexy pose นางก็เลยแบบว่าแอบถ่าย story ฉันแล้วก็จะแบบอยากจะประจานว่าแบบลูกค้า วี ไอ พี ที่ทำตัวแบบว่าเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วประมาณนั้นแหละ แล้วพอเสร็จแล้วคุณผู้ชายก็เห็นจาก ไอ จี คุณก้อง นางก็ส่งมาว่าว้าวอะไรเงี้ยแบบชิโกจีสอะไรอย่างเงี้ยเออก้องก็เลยแนะนำให้รู้จักเขาเป็นคนฝรั่งเศสเออ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ